สวัสดีครับ ผมตาตี่กินโชว์ครับ อยู่กับผมช่องตาตี่กินโชว์ครับ มื้อนี้นำเสนอมะกอกน้ำนะครับ ไม่รู้มีใครอยากอยากดูหรือเปล่านะ แต่ผมอยากกินก็เลยกินดู ก็เลยดูผมกินมาแล้วกันนะ กินได้กินนะครับ กินไม่ได้กินนะครับ ไม่ต้อง ไปอ่านคอมเมนต์แล้วมันก็ ไงดี เสียใจ ก็ไม่เสียใจหรอก ที่คำพูดเขาบอกให้เราปรับปรุง แต่ว่า คำพูดมันแรงไปหน่อยนะ ผมก็อยากจะบอก เอฟ ซี เหมือนกันนะว่าผมจะเป็นยังไงอ่ะ เออ มันก็ขึ้นอยู่กับแชมพูนะครับ ล้อเล่นล้อเล่น มันก็น้อยใจแหละ เออ น้อยใจนิดนึงที่ว่า คำพูดมันแรงไปปะวะนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรผมพยายามใจเย็นๆนะ พยายามจะ เอามาปรับแก้นะครับ พยายามจะไม่เถียงแล้วกัน สำหรับ คนไหนที่ คำพูดมันแรงไปหน่อยวะ ผมว่านะนะ แต่ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ ช่างมัน อันนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆว่าคำพูดมันแรงไป คนที่คอมเมนต์มาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมรับได้ อย่าไปเม้นคนอื่นแล้วกัน เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรับไม่ได้มั้ง โอเค ฝากไว้แค่นี้ ผมจะเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับแชมพูนะครับ กรอบมาก มะกอกน้ำ ถึงจะคอมเมนต์แรงยังไงแต่ เรื่องของรางวัลแจกของนี่ อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่อันนี้อยู่แล้ว ผมไม่เอามารวมมันหรอก คนดูดีๆก็มีอะไรเงี้ยนะ ถึงเวลาแจกก็แจกไม่ งอแง ไม่อะไร วันนี้จัดมา ร้อยกว่าลูกอะ มะกอก ไม่มีเม็ดเลยนะ กินเป็นลูกเลยนะ พริกเกลือไม่เผ็ดมากนะครับกำลังกินแซ่บ ไม่มีเม็ดไม่มีนี่ครับ ก็มันเป็นมะกอกน้ำอ่ะเนาะ อืม มันอาจจะมีซีดบ้างอะไรบ้างนะครับ เคี้ยว จับๆอะไรเงี้ยน้ำเยอะ อิ่มน้ำนะไม่ได้อิ่มไอ้ มะกอก ตาแจ้งดีจังเลย แดดๆอย่างนี้นะ เปรี้ยวๆนะ สะใจมาก อืม พอแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปกินมันหลังมั้งเข็ดฟันแล้ววะเนี่ย มันกรอบกรอบมากนะครับ โอเคเดี๋ยวขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครอยากเม้นคอมเมนต์ว่ามันอย่างงู้นอย่างงี้ก็ว่ามาคุยคุยเยอะไปคุยน้อยไปกินเสียงดังอะไรเงี้ยไมค์มันอยู่สูงไปอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาแต่ เอาคำพูดที่มันรักษาใจกันหน่อยเนาะ เออบางทีบางคำพูดแม่ง ไม่อยากทำอะไรต่อเลยนะครับ โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยคอมเมนต์คอมเมนต์ได้นะผมไม่ได้ห้ามนะห้ามคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่ว่า คำพูดอ่ะเออ <laughs> มันแรงไปหน่อยบางทีนะ โอเคครับก็คิดเอาเนาะคำพูดมันแบบไหนที่เรารับได้เรารับไม่ได้ถ้าเกิดมีคนมาพูด กับเราบ้างอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกไงนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกวันสองทุ่ม ทางช่อง YouTube นะครับตาตี่กินโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ